ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่วัดปูนะคะ วัดปูเจ็ดสองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แป้งไลลาน้ำนะคะกับเดือนสกาวผู้ใดสนใจคลิปทักไลน์เข้ามาหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็แคลเซียมกระปุกละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะเรามาดูสูตรใหม่ สูตรใหม่หรือสูตรเก่าไม่รู้ เดี๋ยวมาฟังปู่พูดเนาะนะคะมาไล่กันไหมโดนเป็นเอียงก็เลขนี่มันคือเขาอยู่ดิ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
มันเขาเขาเอาเขาเอานี่
มาอยู่ที่โค้งเจ็ดสองเนาะค่ะ
ตัวที่ประกอบไว้นี่
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปลงนะถ้าลงเจ็ดมันกับเขา อืม นี่แต่ละส่วน
ตัวที่ประกอบไปบอกปู
แม้ในนี้เด้ที่ไทยไปเบิ่งให้เบิ่งให้มาอะไรนี่
ค่ะ
ไอ้สุดเต็มมันก็คือหกเอองวดผ่านมานี่
อันนี้งวดวันที่ หนึ่งเหรอคะ งวดกำลังมาเนาะ
เอา
คือหกเจ็ดแปดมันใช้หนึ่งสามตีรวดเห็นมันน่ะเขาประกอบสุดเต็มมันน่ะ
งวดที่ผ่าน อ่า
ค่ะ
เออตัวเก่าเลยเป็นบ้าเขานั่นเห็นแล้วนี่เออส่วนส่วนนี้เห็นมันนี่ส่วนนี้
ผู้เด็กก็ว่าเป็นบ้าแล้วค่ะเนาะ
นี่ส่วนหนึ่งน่ะ คือเกียร์กับแปดมันใช้
ค่ะ
หนึ่งสองสามเห็นปะนี่
ค่ะ
มันมันกับเขาสองชุดเท่านี่เดี๋ยวกันนี่ชุดชุดนี้มันเป็นบนล่างเห็นปะมันมาซับซ้อนนี่นี่ชุดเต็มเขาแต่เขาเขาเอาแต่โตมันซ้นไปบ่เขาโตนี่สามแปดแปดแปดสามคือ
แม่นแม่นแม่น
คือแปดมันเป็นมันเขาเรียนรางอยู่แล้วเขาเล่นหนึ่งแปดหนึ่งแปดสอง
ค่ะ
นั่นแหละแปดสามออกแล้วนี่ตัดทิ้ง
ค่ะ <laughs> ตัดทิมเด้เอามาเบิ่งวัดนี้นะฮะ ล่าสุด
เออมาแล้วเว้ย
เปิดสูตรใหม่
ไวไฟก็มาแล้วเว้ย
มันออกตัวไรเนาะ มาแล้วปะออก
โอ้มันหมุนได้อยู่นี่เดี๋ยวหมุนแบบนี้ มันกลับรถรถแบบนี้
บอลเขาก็มา
ครับเดก็หน้าจอแม่นเราบ่เฮ็ดจักเที่ย
บริตนักเทียเนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่ให้แน่ปู
นี่เดี๋ยวมันกลับแบบนี้นี่เด้นี่เด้มันกลับดีอยู่แต่ว่ามันกลับแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
เลขมันออก
อืม
เหียจินตนาการขนาดเลขงวดมาหั่นนี่
บ่แล้ว
ของวาสนาบ่มีกลับเลย
อันอันนี้นั่นอยู่แล้วล่ะอ่าการ
แม่นบ่
การสูตรจังไดมันก็บ่หลุดบ่หลุด
นี่เด้
มันหนีเลขดังเนาะปูเนาะ
มีอยู่แต่เฮาเฮาก็เอาจับไปมันก็จับนำกันตัดนี่
บ่ไป
ก็เลยตัวนี้มานี่เห็นปะ
บ่อันผมจับใส่ของปูถือเต็มๆเลยงวดมาหั่นนี่แหม
ค่ะ
มันเข้าสู่สูตรเรียกเรียกเฮานี่เห็นปะตัวนี้ก็เข้ามา83นี่สูตรนี้ก็มา83สูตรนี้ก็มา32เห็นปะที่ให้เบิ่งน่ะอันนี้บนล่างนี่แต่เฮาเฮาอีแต่แยกออกบนล่างเท่านั้น
ค่ะ
ผมนี่มันสามแห้งงวดมาหั่นนี่
เป่ามา
อืม
แค่แม่นจับใส่สองปูนี่เต็มๆเลยอีหลี
ป้วน
เป็นแล้วนะอืม
ผมคิดดูว่า
อันนี้มันก็เห็นแล้วเห็นปะนะมันบ่หลุดเด้ คือตัวนี้สุดเต็มเนี่ยมันมันบ่บ่ค่อยหลุดนี่มันมีนะนี่เห็นปะมันจะมีเลยที่เฮาเฮาเฮ็ดล็อกไว้แล้วเฮาจะมาเอาไปลงหัวใหญ่นี่
งวดที่แล้วหนูก็ได้สามมา
อันนี้คือสูตรอันที่สูตรเฮาเอามาคัดออก
ค่ะ
ประกอบไว้ให้นะจับคือจับมันมีแค่นี้แหละ
ค่ะ
สูตรที่มันนั่นเดินตลอดน่ะ
ค่ะ
มันมีแค่นี้มันก็เข้าไปได้ค่ะนี่เข้าตัวนี้ตัวนี้ก็เข้า83ตัวเขานี่บ่ได้เที่ยวเนาะก็จังไดก็บ่หลุดแท้ละ81
เว้ย
82ว่าแต่ก็
แม่นอยู่มันใส่แปดสองคนนี้ใจเดินใส่แปดสองคนนี้แปดสามนี่ยังบ่เอาเนาะซื้อได้ก็ยังบ่เอาบ่กันบ่อันบ่อันหยัง วันนี้มากันใหม่ๆสดๆแล้วหลอดอาจจะเป็นซ่องแรกด้วยซ้ำเนาะที่มามึง
สามซอง เป็นซองแรกได้ทอ
เอามาสามซ่องเนาะ
มาเป็นทีมงาน
อ่ะครับ
สี่
เนาะค่ะเนาะ
จังไดก็
ซ่องนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าพาด้วยเนาะครับเนาะเบิ่งก่อนหมู่รอ
อืม
สายฟ้าในช่องสายฟ้าก็ฝากวาสนานำโชคไว้นำแหน่เด้อค่ะ
ค่ะ
นั่น
กับแปลงไล่ล่าเอาหันเนาะแล้วก็เดือดสกาวเนาะคะเนาะสี่ซองเฮานี่ล่ะมาก่อนเพื่อนเขารถเจ้ารถ
ที่ส่องไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
มาก่อนเพื่อนว่าปล่อยรุ่นหมู่จักอิหยังดอก
บอเปิดโฆษณาจักเทียสภาพบ่ได้เกิดตั้งก็จักเทียเป็นสาม
Wi-Fi บ่มี
เอา
เดือนมานี่ สายฟ้านั่นจะว่าสนับสนุนกันได้เด้อครับบัดนี้
อืม
คือเก่าหั่นล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทุกทีมงานเฮาแน่เนาะค่ะเนาะปาดหมอลำที่เดี๋ยวนี้กำลังสิขึ้นหันเนาะค่ะเนาะ
เรียกเรียกมาตัวเก่าอยู่แล้ว
ทีมงานโดยบาย
เรียก
เด็กมาตัวเก่าอุ้ยเดี๋ยวแปดสามตัวเก่าอีก
เรียก
83
เถอะ
บ่เลยเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเจ็ดอันสูตรสูตรนั้นนะ
อ้าว บ่แม่นมันสิมาตัวเก่าอีกบ่ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้าทีนี้ตาสูตรนี้มันมันบนอยู่ดิ
เปิดสูตรเปิดกู้รถ
บนล่างเนี้ยมันติดติดอยู่ตลอดนี่มันมาหันมันก็มาแปดวะมาล่างนี่คือแปดคือเขา
ค่ะ
หวานสิ
คือเขาจับมาแปดแล้วมันหัน
มันสิบ่มาสองแปดซะบ่ปูงวดนี่
เออเอาใส่แปดแปดหนึ่งแปดสอง
มาใส่สามแปดเฮามาหันเนาะโอ้ยมันเนี่ยมันบอกงันสามแปด
สองแปดสิบ่มาซะบ่
แต่เขาต้องไปหาสูตรอันนี้ไง
เฮานั่นน่ะ สูตรเก่งๆสูตร
จะมาเรียกไหมแม่นมันเป็นเก่งอยู่แล้วนี่สูตรอยู่นี่เก่งอยู่แล้ว
ค่ะ
ประกอบมากก็ถือนี่บ่บนกับล่างตาเขาเอาสูตรนี้แล้วเขาสิมาเรียก
ค่ะ
อันแยกออกบนหรือล่างนะ
ค่ะ
ตาประกอบนี่เอ้ยเนี่ยสูตรอันที่ตาสูตรเต็มมันสินั่นไปทานั่นมันสิหลายพอดแล้วเขาเอาตัดสินใจสูตรได้สูตรหนึงก็มีมีแค่นี้นี่นี่สูตรนี้เขาตัดออกมันก็สิเหลืออยู่หกคู่เดี๋ยวว่านี่นี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาตัดออกเป็นล่างเหลือแปดเขาเด่นแปดที่มันล่าง
ค่ะ
นี่แปดตัวนี้แปด
มีคนมาเอานำปู่ถูกบ่ค่ะปู่
ใช่ก่อน
เขาเจ้าถูกบ่ เนี่ยเออ
เรียกนี้แปดสามบ่ได้เรียนนั่นอยู่หั่นเนาะเออบ่ได้ก็ตัดออกแปดสามนี่
เนาะ
ตัดออกเลยแม่นบ่ค่ะ
คือที่สุดสุดเต็มแม่นสุดสุดสุดเต็มมันน่ะสุดเต็มมีซ้ำนี้นี่
อ๋อ ปู่ก็ตัดออก
ปูบ่ใครเรียนอืม
ปูบเล่น
แม่นเรียนเรียนลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เขาเจ้ามาน่ะ
ปู่บ่เล่นเนาะค่ะปู่นั่นอย่างเดียวเนาะลอตเตอรี่ได้บ่ค่ะลอตเตอรี่
บ่ได้แล้วเออ
บ่ได้แล้ว
อืม
เออแม่นแปดหนึ่งแปดสอง
ก็
เอาอยู่
ไปแปดสามเฮาซ้ำ
ไปสั่งเจ็ดสองก็บ่ได้เออเจ็ดสองมาไล่เบิ่งว่ามันบ่มา
ซื้อแต่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามที่ปูขามตีปั๊บ
ค่ะ
นี่มัก
เอาเข้าไปยัง
มักมักสองเห็นปะ
ค่ะ
เดี๋ยว <laughs> สามสามสอง
มันบอกสองสองตี
แม่นตาเขาเปิดความเพิ่นเพราะว่ามีว่ะมันมีนี่สองมีแต่สามสองแต่บ่มักสามสอง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอางวดนี้จะไปซื้อน้ำบัวอยู่ดอกมาลองเมืองเก่งเมืองเพราะว่าเลขมีสูตรเก่งแล้ว แต่ว่าปูเพิ่นสิจับคู่ตัวใดแต่ว่าเฮามาเบิ่งสูตรเก่งว่ามีตัวใดเฮาตกตรงๆเลยบ่ต้องกลับ จากแนวทางนะมันออกตรงๆเด้
นี่เด้ นี่เด้จับไป
83กับ83 32กับ
เขาอย่าว่าบ่กลับเถาะเด้อ
นี่คือสามสามจุด
32 บ่ดิแต่ว่า
จักหน่อยแหน่ จักหน่อย
สิกลับอยู่ดอกอันตราย
อันตรายเดะค่ะ
คันเฮาบ่ซื้อน่ะออกโลดตรงๆโลดนะ
อา อันตรายเดะคันว่าซื้อตรงตรงอันตรายเดะ
ยามใดยามนั้น
กลับไว้สิซะ ฟังจักนิดจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง
วันที่สิบหกเนาะ
ค่ะ 16 กันยา 2565
หก
สูตรสูตรลับ
ปูเจ็ดสองนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพระรวยอีกคือเก่าเลยครับผม
สูตรพิซิตสูตร สูตรรวย สูตรเน้น สูตรเนียงกับปูสูตรเนียงก่อนนะสูตรเก่ง
บ่ได้เรียกกันสองตัวมาตัวละอันนี้บนล่างเดียวอันตัวนี้ไปก่อนบนล่างบ่ได้หานะหาบอท่านใดมันสิโดนบอดนี่เจ็ดแปดเก้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บนล่างเจ็ดอืมคือยังไงมามีให้เห็นนะเจ็ดแปดเก้าเนี่ยแปดเก้าแปดเก้า
ค่ะ ค่ะ
จับคู่ให้ไหม เจหน้าไปก่อนเดี๋ยว
เจ็ดแปดเก้า
จารณาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เจ็ดแปดเก้างวดวันที่สิบหกกันยาเนาะ
พอเขาเขาเขาสิหาสูตรสูตรนี้มาใส่นี่ นี่สูตรเทียนประกอบไม้นะ
ค่ะ เลขติดเดี๋ยวปูเจ็ดแปดเก้า
นี่เจ็ดเนี่ยมีเห็นในนั้นนี่มาหันเขาก็นี่ล่ะแต่เจ็ดมาหันก็เจ็ดไปเก้าเด้นี่เจ็ดกับแปดมันก็สูตรหนึ่งก็เก่งเขาเขาสิคอยตัดออกอีกนะนี่เจ็ดกับแปดมันสิเป็นตัวเด่นแล้วเด้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หกหกมันบ่มีมาน่ะ
ค่ะ
นี่มันก็เหลือเจ็ดกับแปดเห็นปะนั่นเห็นปะเขาเขามาสนสูตรนี้นี่หกบ่มีมันมีเจ็ดกับแปดมันก็เลยได้แปดสาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปดสามนี่ตาวานออกแล้วเขาก็เลี้ยแปดหนึ่งแปดสองก็เลยวงแปดหนึ่งไว้ให้ได้มาน่ะ
ค่ะ แมนแมนค่ะแมน
ขึ้นหนาวแล้วเป็นล่างนี่เน้นล่างอย่างเดียวนี่
เนาะเออเกียบออก
เออ นี่ล่างนี่นี่แปดหนึ่งแปดสองนี่ว่าสามมันตัดออก
ค่ะ
ตามสูตรเต็มมันมีอยู่นี่อืม
ค่ะ
นะสูตรเต็มอันนี้ก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสามสูตรเต็มที่ห้องให้เบิ้งไทยเบิ้ง
ค่ะ
อันนี้มันเป็นบนล่างนี่บนละแยกนี่อันนี้ไปได้บนล่างนะคือมันไม่มีสามสองนี่บัตรสามหนึ่งกับสองเก้าสี่หนึ่งสอง
ค่ะ ค่ะ รอบ รอบรอบนี้เดี๋ยวปูบันนี้รอบนี้ไป
มันก็ต้อง
ลงตารางไหนจับคู่ตารางไหนหนูจับคู่เอซี่เพิ่นพร้อมนี่เดี๋ยวนี้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้
จำมันก็ต้องใจเย็นเพราะเพราะมันหลายมาสู่ห้องนั่นไปเนี่ย
ค่ะ
มันมันเห็ดมันเห็ดไว้บ่ได้
ค่ะ
นี่ถ้าเขาเห็ดออกมาแบบนี้เดี๋ยวเขาสิจับได้เลยนี่นี่อันนี้แต่ละส่วนนี่เขาจะติ๊กไว้มันจังสีได้
โอ้ย ค่ะ
เออ มันต้องมีเวลาอย่างนั้นกับชั่วโมงหนึ่ง
แต่ว่า
ค่ะ
เออ
ข้อเมนว่าปูเจ็ดสองนี่ละเอียดสุด
มันมันบ่หน่อยเด้คือนี่นี่ที่ที่เขาคัดมาเห็นปะเออหนานี่วะเออหนานี่แหละนี่แต่แต่ส่วนมานี่เขาว่าเห็นปะงวดก่อนนี่นี่ อันนี้มันมาแปดสามสี่สองปะ
ค่ะ ค่ะ
มาหันเกตสองมาตัวนี้ แต่แถวประมาตัวนี้มันก็มาแบบนี้แบบเก่าเห็นปะนี่สามหนึ่งสามสองสี่หนึ่งสี่สองเขาบอกฟังนี่เห็นปะ
ค่ะ
ส่วนนี้มันก็เข้าเห็นปะนี่ คือหกตัวของเขามันมันชีวิตตัวหนึงเขาเขาเลยจับตัวนี้นี่นี่มาจากนี้เลยนี่สามหนึ่งสามสองสี่หนึ่งสี่สองเห็นปะมันมาตัวนี้นี่จับนี่เห็นปะเขาก็ต้องหาหาหาสูตรนี้มาใส่สูตรที่เดินนี่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หกเจ็ดแปดสูตรเต็มมันหกเจ็ดแปดเขาเอาหกกับเจ็ดแปดเขาตัดออก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ ถ้าได้เนี่ยมันคือคือแปดตรงนี้แปดกับเจ็ดมันมีเออมันส่วนเขาต้องหาตัวนั้น
ค่ะ คันเอารักอันนั้นปูเดละรักกันเลขมันออกกันเดหน่วยที่สามน่ะแหม่
หน่วยที่สาม
มันจะเป็นตัวไหนเป็นซี่เป็นหาน่ะแหม่อันรักหามาซี่น่ะแหม่มันเข้าวะไล่สูตรน่ะแหม่สูตรยาวๆปูน่ะแหม่ค่ะ
สุดสุดยาวเจ๊
แม่น
สูตรไล่ลง สูตรตัดเลย
เออสูตรไล่ลงสูตร
โอ้เอาส่วนนั้น
ค่ะในละนี่ละนี่ละสูตรนี้ละ
เดี๋ยว
แม่นบ่
ส่วนนี้ก็เก่ง
ค่ะ แม่นบ่
เจ็ดแปดเก้ามากับสองกับเขาสองเก้า
มันออกตัวนี้แล้วมันออกตัวนี้ สูตรไล่ลงต้องว่าสูตรไล่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไล่เบิ่งก็ได้
สูตรไล่ลง มันจะมีสูตรไล่ลงของ
ค่ะ
ไล่ไล่ลงก็ง่ายๆ
ปูอยู่
อันนั้นมันก็ลดมามันก็สาม
ต้องมาแน่นั่นสินะมันจะต้องมาแน่นะที่มันแต่ว่ามันเข่าอยู่รู้
แม่นแม่นน่ะนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไล่สิพาไล่บ่ทันได้จับได้ให้นั่นไล่เบิ่งซิเออนี่ไล่เบิ่งเอาไล่เบิ่งพวงบ่ให้ลงพวงเขาบ่ถ้าบ่อันประกอบคู่ได้อะลงบ่ได้เพราะมันสินั่นแต่ลงติด
อยู่นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออนี่ละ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 
นี่
นี่
ให้ FC เพิ่นได้เบิ่งไว้พร้อมกันพร้อมมันห้าเพิ่นจับถือทาง
เออ นี่ละสูตรเนาะค่ะเนาะ
คือมาหันเฮาเฮาบอกมันว่า
ค่ะ
ที่มาไล่ฟังนี่ไล่สามหลักแสนมันวะ
ค่ะ
ถ้าสามหลักแสนนี่ มันสองตัวมันมันจะเอาตัวเก่ามาเห็นป่ะนี่สามหลักแสนเก้ากับหกที่เท่าไรน่ะเก้ากับหกมาเก้าสองเห็นปะเรียกว่าสามหลักแสนศูนย์กับเจ็ดมาเจ็ดอันนี้สามหลักแสนแปดแปดกับสามมันจะมาเอาไอ้วานี่น่ะมันก็มาน้ำกันอีดี
มานำกันแต่ว่าหนูพันแต่ว่าหนูพันว่าสามมันเป็นหลักแสนมันสิบ่มาแต่ว่ามันคู่กันมันมาแน่นอน
อะไรมันจะพี่เออ บ่ นี่ก็สามแปดกับสามเนี่ย
อืม
มีให้เห็นแน่นอนเห็นบ่ถ้ามันสามหลักแสนอันนี้มันเป็นเก้าที่บ่ายว่านี่
แม่น บัดนี้มาบนมาลัง แล้วก็มาลักมาบนอีก
เออ
สามสองสามสามสองแล้วก็แปดสาม
เอาละ คือว่าถ้าเฮาพะไลนี่มันสิจับตัวนี้แปดกับสามนี่เอาไว้เลย ถ้ามีตัวเองเก่งบ่งวดงวดมาหันงวดนี้เฮาบ่ได้เขียนอยู่นี่
งวดนี้ งวดนี้ โอ้ เขียนเขียนให้ปัวเก้าสองเก้า
เดี๋ยวนะ
ไปยังมันขึ้นเพราะว่าเลขกันมันไม่สามหลักแสน
วันที่หนึ่ง อืม
แต่ว่ามันบ่เคยไปออก มันมันบ่เคยว่าบ่ออกอยู่เทียมันออกมาประกบกัน มันบ่มีดับ มันสิมาเลยนะ
บ่ สาม
สามสามนะแหม
มันดอก
อืม
มันออกอีหยังสาม
มันออกกัน
สาม
เก้าสองเก้าวะ
ค่ะเก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
สามสาม
สามสามสาม
สาม สามสอง
อ่ะ
แปดสามเนาะ
ค่ะ นั่นที่ตกตัวเก่าวะ
มันเก้าหลักแสนดิงวดนี้มันมัน
เก่าหลักแสนเดินมีหลักนี่นำแต่ว่า
มันมันมันมีอยู่เฮาเฮาไล่ไปนี่นี่เพราะอันนี้สามเฮาไล่สามหลักแสนเด้
เอาออกไว้ก่อน ค่ะ
มันจะเอาตัวเก่ามาออกนี่อันนี้เฮาต้องไปหาใหม่แล้วก็บักรถแต้มนี่
แมน เอาบักลบแต้มนี่
คือคือห้านี่หาว่าหาสี่สี่กับสามมันเออสี่กับสามมันมาสาม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็มามาหนึ่งสามแล้วก็สองกับหนึ่งสองกับหนึ่งเก็บเอาไปใส่มันเลย
สาม ติดซ้อนกับหนึ่งแล้วเนาะปูเนาะ
เออสองกับหนึ่งมาใส่นี่แหละเก็บไปเก้านี่
เดี๋ยว ติดสองกับหนึ่งอ๋อ
แมนสองกับหนึ่งแมน
ประกับประกบคู่ใส่
ไป สองกับหนึ่งมัน
ประกบคู่แล้วเนาะ
เออประกบ
เจ็ดหนึ่ง
เออประกบเออแม่นประกบใช่ไหมแหละ
เออประกบคู่เลย
เจ็ดสอง
แค่นั้นแหละ
สองเจ็ด
อืม
เจ็ดสอง
แปดสอง
อืม
แปดสองสิเด้
เก้าสอง
อืม
เก้าสอง
เจ็ดหนึ่ง
คือหัวดีแถมมาจากหนึ่งนี่
แปดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งมันก็ซ้ำนี่ล่ะ
เออ
เออ
เลข
นี่
นั่นแหละมีแค่นี้แหละ
แล้ว
มีเลขเลขหก
เอา
อ๋อบ่
คู่แม่น
โอ้ย
เรียกว่าอะไรดิ
มันต้องมาในนี่ล่ะ
ละ
แต่ว่าซื้อไว้แล้วนี่
ไปคิดมาก
คิดแล้วเนาะมันบ่คิดจังไดมันบ่เก่ง
บ่มันก็ตามมันตามตามทางตามทาง
วงวงวงตัวใด
บ่วงนี้บ่วงนี้ FC มันไปซื้อออกว่าใครจักมันดิ
อย่าสิไปกำหนดกฎเกณฑ์
แต่ว่าแนวติดไผติดมันมักไผมักมัน แต่ว่าเฮามาประกบคู่เฮาบัดหาเฮา
แต่ว่า สกาวนี่ซื้อเลขบ่กลับเรื่องว่าหันเด้อ
แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าดูประกบคู่มาหาเฮาได้เห็นเฮาไปเบิ่งเอาของปู่72เฮาประกบไว้แล้วเฮาคือบ่เอาอะแต่ว่าเฮามารอเบิ่งอีกที่ว่า
แต่ว่าอั่น
ปู่เพิ่นสิ
อันนี้แค่ปูพรมไป
ให้ตัวใด อันนี้ อันนี้ว่าอันนี้แค่ของเฮาคิดเฮาจะไปซื้อเอง
ปูพรมไปเนาะครับเนาะ
แต่ว่ารอเพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นคือเฮาบ่งวดหน้านี่แหมนี่แหมนี่แหม
คือเอาเอาเลขติดบนล่างไปก่อน
อันนี้ก็เป็นสูตรเนาะค่ะเนาะ
แม่นเอา
สูตรตาม
เป็นสูตรเนาะ
เลขติดไปเลยนะ
สูตร
สูตรเลขติดล่ะแม่เดือนเพิ่นประกบคู่ให้เนาะค่ะ
ตา
กับประกบร่วมกันกับปูนั่นล่ะแต่ว่างวดที่ถือสามโตวกับเมื่อนไว้เฮ็ดจังซี่ละไว้ไปเบิ่งแนวทางเก่าๆกับที่ปูจะให้มานำจังซี่แหม่ปูแม่นบ่
แมนปูกระบอกประกบ
อ่าครับผม
แม่น
จังมาจังมาลุ้นอีกที่ว่าปูเพิ่นจะประกบถือคู่แล้วก็มีเลขสามโตวสิมาตัวใดจังซี่แหม
ปูพรมไปก่อนนะครับเนาะปูเจ็ดสองนะครับ บนกับมีเจ็ดแปดเก้านะครับ
ถ้าผู้ใดมีเลขดีเลขเด็ดก็ใส่ของปูนล่ะ
เลขติดปูก็มีสองกับหนึ่งเนาะครับ ประกบคู่ไปที่เจ็ดหนึ่ง
คือสูตร
เจ็ดสองครับ ผมแปดสองแปดหนึ่งนาะครับเก้าสองเก้าหนึ่งครับ ผม เอาไปหาจับจองลอตเตอรี่กันไปได้ก่อน
เพราะว่าจากที่สติไรนี่มันบ่ค่อยพลาดกับปูนะ
นี่นี่
มันบ่ค่อยพลาดแต่เที่ยก็เลยเสียไปเล่นสามตัวนี่เดี๋ยวนี้
นี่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  นี่ตัวที่เฮาอันเฮ็ดได้เฮาสิเฮ็ดแบบนี้นี่ถ้าถ้ามันประกอบกันได้นี่เฮาสิเบิ่งนี่ป่ะหกเจ็ดแปดมาใส่หนึ่งสองสามนี่สูตรเต็มมันนี่บนล่าง
ค่ะ ค่ะ
เห็นป่ะมันมาแปดสามนี่แหละสูตรเต็มที่เฮาไปลงมานี่มันเป็นสูตรนี้นี่นี่หกเจ็ดแปดมันนี่มันประกอบมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่สูตรหนึงเนี่ยนี่บนล่างนี่เจ็ดกับแปดมาใส่หนึ่งสองสามนี่เห็นป่ะคือเลขเลขหมอนนี่บ่ใครลดเด้นี่อันนี้บนล่างนี่สองกับสามเห็นแน่นอนเห็นป่ะนี่คือเขาต้องหาสถิติซุมนี้มาจะมาประกอบกันได้นะเดี๋ยวนี้มันหาพันได้เพราะเขาบ่ได้เฮ็ดบ่แม่นหยังดอก
อืม แม่นแม่นเดี๋ยวจะมาลุ้นอีกแต่ว่าลุ้นอีกรอบนึงแต่ว่าทะเลติดมันมาสองกับหนึ่งมันสามารถที่จะมาสามได้มันเป็นหนึ่งสองสามหลักสิบ
แม่น แม่น
นี่ เอาหลักเอาเอาตัวนี้เลยนะมีหนึ่งมีสองแค่ว่าเฮาหายไปที่สามแต่ว่า มาเบิ่งอีกรอบหน้าว่าจะเป็นตัวใดแค่นั้นล่ะ
สามสามกับสี่สามสิบกับสี่มันหันมันกลับมาตัวนี้ล่ะนี่งวดนี้มันมาสองกับหนึ่งนี่
ค่ะ
มันมันน่าสิเป็นสูตรนี้
ค่ะ
สูตรนี้เนาะเดี๋ยวหกกับเจ็ดนี่เดี๋ยวสิไล่เบิ่งเข้าเดี๋ยวไล่เบิ่ง
แต่ตะวันบ่ออกบ่ออกบ่ออกน่าจะเอาบ่ออกคู่กันนะเก้าสองสองเก้านี่
บ่บ่บ่สิไล่เบิ่งบ่สิไล่ไล่สูตรนี้
นี่ไหม ถ้าสามหนึ่งหนูแห่งหนักหนูยังบ่ซื้อเนาะ
สูตรนี้มันมันจะมาบนล่างเลยนี่หกตัวนี่ประกอบใช้กันได้เลยดิอันนี้หนึ่งกับสองมันได้แล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
อันมันเป็นตัวนี้แหละสามกับสี่นี่แหละ
เอาไปเอาไปใส่ประกบอีกที่หนึ่งกันมาปู
แม่นมันประกอบตัวนี้ ตัวนี้มันก็หกกับเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดแปดแปดหกเจ็ดแปดกะ หกกับหกกับเจ็ดงวดนี่หกกับเจ็ดหกกับเจ็ดเดี๋ยวหก
เสีย เอาดีๆเอาดีๆแล้วปูเด้อ
หกเจ็ด
หาได้ไปคำนวณเฮาซื้อเฮาเขียนไว้เฮาสิได้ไปซื้อนำปัญหารอบใหม่เฮามาสิได้จับสามตัวมันถือคือจังงวด583เนาะค่ะท่านผู้ชม
ห้า เจ็ด
นะฮะ
ตัดออกหกเจ็ด
คำนวณอยู่นี่เพื่อว่าเฮาสิได้ไปซื้ออีกนำไปเบิ่งแนวทางปู 72นำ
เจ็ด สองหนึ่ง
บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะ
บ่พลาดเด้แต่ว่าคนอื่นเนี่ยเบิ่งอาจจะพลาดเพราะว่าเดือนสกาวนี่บ่พลาดเพราะหยังเดือนสกาวก็เอาตัวเลขของปูไปนำเอาตัวเลขของเจ้าของมานำรวมรวมกันเด้คำว่าเจ้าของเด็ดแม่นค่ะ
อืมบ่พลาดจับ อืม แม่นค่ะ เพราะว่า แล้วก็มาจับคู่เนาะค่ะ
หกเจ็ดสองหนึ่ง
ก็ได้เข้าสามตัวน้ำปูอยู่ดินั่นล่ะ
มันบ่ทันนั่นดอก แต่อยู่นี่มีหกหกหกเจ็ดก็มีแล้วสอง
แต่ว่า
อันนี้
หนึ่ง
ค่ะ
ก็คือบ่
ก็มีแล้ว
ค่ะ
ทันละเน้นเนาะค่ะ ก็คือเป็นแนวทางไปก่อน
แมนเพราะว่าเราต้องหามันละเอียดกัน
แม่นค่ะให้มันละ
ค่ะ
อืมเ
เอียด
เอา
พราะว่ามัน
ก่อนเนาะค่ะ
เอาครับผมแคปหน้าจอไว้
มันอะไร
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ
พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวรอบหน้ายังมาตามปูอีก
คือนี่
เออ
คือนี่เนี่ยคือบักบักเก็ต
เด่นแล้ว
บักเก็ตเนาะค่ะ
แมนเพราะว่ามันมีหกกับเจ็ดนี่
ปูว่าบักเก็ต
ก็
นี่
ได้เลย
คือเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเอาปู
แมนเรือเรียนเรือสองตัวนี่แหละ
ก็เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งงวดเมื่อกี้เขาซื้อไรเขาสิว่าเอาขึ้นว่างวดนี้
แมน แมน แมนแมนมันมาตัว
เนาะ
มันอาจจะย้อนหลัง
นี้แหละแมน
เอ
มากก็ได้
อเมียนอยู่
เพราะว่ามันบ่ฮอดแปดเก้าเด้นี่
เขาก็บอกเอา
บ่บ่บ่หาทางงวดนี่มันสิว่าห้าหกเจ็ดใช่ไหม
หยุดอยู่ที่เจ็ด
แมน
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมครับ
คือ มีเจ็ดตัวเดียวที่ส้นสูตรนี่
ค่ะ
แต่สมัครไปล่างสาวนี่ไปล่าง
เจ็ดสองรถบ่
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งแมนเอา
เจ็ดหนึ่งเอา
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
ลอตเตอรี่เตรียมไว้รถ
เตรียมไว้รถลอตเตอรี่
แมน
ล่างเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเอาสาระคลิปนี้เดือนสกาวช่องแปลงไล่ล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพาด้วยอีกช่องทางหนึงครับ
ก็จะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สายฟ้าพาด้วยครับ.